สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาทำน้ำยากำจัดเพลี้ยต่างๆนะครับ ก็เข้าฤดูฝน เพลี้ยก็จะมากับน้ำฝนนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่ผงซักฟอก 1 ช้อนโต๊ะครับ จากนั้นน้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชใช้เป็นน้ำมันเก่าก็ได้ หรือจะเป็นน้ำมันใหม่ก็ได้ตามใจของเรานะครับ สูตรนี้แรงจริงนะครับ ก็เมื่อเราทำการฉีดพ่นไป เช้ามาครับก็เห็นว่าเพลี้ยแล้วก็มดต่างๆก็จะตายนะครับ จากนั้นตามด้วยขี้เถ้า 2 ช้อนโต๊ะครับ ก็เป็นขี้เถ้าที่เราทำอาหารที่ใช้เตานะครับ นี่ครับ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็ทำการกวนให้ละลายเข้ากันนี่ครับ สูตรนี้ก็สามารถทำเสร็จแล้วใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มากรองเอาแต่น้ำไปฉีดพ่น ก็วิธีการฉีดตอนเย็นนะครับ ก็ 15-20 วันต่อครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ได้ออกมาลักษณะนี้ จากนั้นก็นำไปกรองแล้วก็สามารถนำไปฉีดพืชผักเช่นมะเขือนะครับ หรือจะเป็นคะน้าหรือผักกาดต่างๆนะครับ ก็สามารถฉีดได้นะครับ นะครับ ถ้าใครต้องการกระบอกฉีดลักษณะนี้ก็สามารถเข้าไปดูที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็มีสินค้าให้เลือกชมนะครับ นะครับ เมื่อได้มาแล้วก็นำมากรองนะครับนี่ครับ ส่วนข้างล่างก็เป็นขี้เถ้าครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ ก็สามารถนำไปฉีดพ่นได้เลยครับนะครับ ก็ฉีดไปให้ทั่วๆต้น แล้วก็ดอกและใบนะครับ เพื่อที่จะกำจัดเพลี้ย นี่ครับเพลี้ยแป้งก็ไม่เหลือนะครับ เพราะว่าสูตรนี้แรงจริง นี่ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่าน ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ